พังงาฝนตกหนักต่อเนื่อง ต้นไม้และเสาไฟฟ้าจำนวนมากล้มปิดทับเส้นทางบริเวณเขาหลัก เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันที่ 12 กันยายน 2556 ได้เกิดเหตุต้นไม้ขนาดใหญ่ริมทาง และเสาไฟฟ้าจำนวน 11 ล้มปิดทับเส้นทางบริเวณถนนเพชรเกษม ช่วงเขาหลักตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา จนทำให้รถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถผ่านไปมาได้ เนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกันนานกว่า 10 ชั่วโมงทำให้ดินภูเขาชุ่มน้ำอ่อนตัว จนทำให้ต้นไม้และเสาไฟฟ้าล้มลงมาปิดทับเส้นทางดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเขาหลักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ต้องระดมกำลังอำนวยความสะดวกด้านการจราจร เพื่อป้องกันอันตรายของผู้ที่ใช้เส้นทางดังกล่าว โดยในเวลา 9 นาฬิกา เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ระดมเครื่องจักรกลและเครื่องมือเข้าไปตัดต้นไม้ที่ล้มกีดขวางผิวจราจรออกไปได้ และสามารถเปิดผิวจราจรได้หนึ่งช่องทางทำให้รถยนต์สามารถผ่านไปมาได้ชั่วคราว ก่อนเร่งเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าที่ล้มลงมาทั้งหมดออกไปจากผิวจราจร และติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่จนแล้วเสร็จในเวลา 18 นาฬิกา ด้านนายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า พบว่าดินภูเขาบริเวณเขานางหง เส้นทางสายพังงาทับปุด รวมทั้งเขาท่ากระไดเขาศกในอำเภอกระโปงก็เกิดการเลื่อนไหลลงมาปิดทับเส้นทางหลายจุด จังหวัดพังงาได้ประกาศแจ้งเตือนให้ผู้ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวทั้งหมดเพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากดินถล่มพร้อมทั้งประกาศเตือนราษฎรในจังหวัดพังงา ซึ่งอาศัยอยู่ในจุดเสี่ยงภัยดินโคลนถล่มเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้